สวัสดีค่ะ เย็นนี้แม่ก็จะมากิน ข้าวกับน้ำพริกนะคะ โดยที่ตักข้าวนิดเดียว นอกนั้นก็จะเป็นน้ำพริกแล้วก็ผักแล้วก็ไข่ต้มนะคะ
ตามมาเลย
ผักลวก
เราห้ามโดนฉันกระโดดไปแล้ว
แล้วก็ผักสดนะคะ นี่ค่ะไข่
อันต่อไปจากจากนี้เราห้ามโดนที่เข้าใจ
อันนี้ต้มเผื่อลูกด้วยค่ะอันนี้น้ำพริกค่ะ
เข้าใจไหม
ดูสีน้ำพริกนะคะ น้ำพริก
วะ ที่จะออกไปจากที่นี่
น้ำพริก อันนี้ผักต้มค่ะ
ก็ช่วยจะด้วย
ผักคะน้าอ่อนกับ กับ ข้าวโพดอ่อน อันนี้แตงกวากับผักกาดผักสดนะคะ อันนี้เห็ดเข็มทองค่ะ ลวกค่ะ อันนี้ข้าว แม่ก็ข้าวนิดเดียว นะคะ เราก็จะมาแซ่บกันเลยมื้อเย็นมื้อนี้ เพราะว่า ลดความอ้วน มีความรู้สึกว่าเราจะอ้วนเกินไปแล้ว ก็จะมากิน มากิน
ขึ้นมาเร็วดีนะเราวันยังไม่ถึงตรงนี้เราเร็ว ขึ้นมาแล้วมาใกล้ขนาดนี้ เกิดอะไรไหมล่ะ นี่ค่ะ เกิดอะไรไหมล่ะเธอ เฮ้ยเธอนี่ดื้อจัง เรามาเล่นของเล่นกันเถอะ
<laughs> แม่จะกินยังไงเนี่ย มือเดียวได้ไหม มือเดียวก็ได้ นี่น้ำพริกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ แซ่บค่ะ ข้าวแค่นี้ก็พอแล้ว ข้าวนิดเดียวพอค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ กินมากเดี๋ยวอ้วนค่ะ เน้นผักกับไข่ต้มนะคะ อืม เผ็ดมากค่ะ อืม ไข่ร้อน
ชูคลิปเดี๋ยวนี้
ไข่ต้มร้อน อ๋อ จะปอกไข่ไงอ่ะ
มามา
เพิ่งต้มเสร็จ
มีตัวใหม่มาแล้วเป็นตัวปลาฉลามเดินได้ ใครอะ
เห็ดเข็มทอง ลวกนะคะ นี่ค่ะ
อย่าบอกนะว่าตัว
เราก็ตักน้ำพริกขนาดนี้ แซ่บค่ะ ความที่วันนี้อยากกินเผ็ดๆ แล้วก็
ไป
ข้าวนิดเดียวจริงๆ
เอาไป เอาไปให้ อ่ามือจะเกิดพื้น
อืม
ไป ไปด้วย ไปเลยน้องเอาเก้าอี้ไปก่อนนะ อ้าวเกือบแล้ว ยา
ร้อน ค่ะ ว้าวตายแล้ว อืม แม่ชอบกินเผ็ดค่ะ
ทำไมยังไม่เคยมาถึงเร็วๆมันอยู่ตรงนั้นนะเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวน้องเอาของให้เร็วเร็ว
แซ่บ ชอบกินเผ็ดก็ต้อง
เร็ว มันมาเร็ว
ใส่พริกเยอะๆน้ำพริกกะปิ
กับน้อง ก็เร็วเร็ว
แตงกวา ผักกาด
เอาไปเร็ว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  เฮ้ยแม่ทำข้าวโพดหล่นค่ะ
อืม
หนูจะนั่ง
ข้าวโพดมันกระโดดมากิน
อ่ากับ กับโพดกระโดดได้ด้วยเหรอคะแม่
อืม
คุณแม่ทำ
เอาวางตรงนู้นค่ะ
ก็ได้ค่ะ
อืม มีผักหลายๆอย่างนะคะ ผักลวก
ป๊าป๊ามาแล้ว
อร่อยค่ะ ทานข้าวกันนะคะ ใครยังไม่ทานข้าวกันบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
ของเราก่อนนะเจ๊
กด subscribe ให้ช่องเกตกัส Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ผิดปะ